สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงโตโยต้านะคะ วันนี้ก็จะพามานำชมรถเก๋งเล็กคันนี้เลยค่ะ Toyota YARIS 1.2 Sport ค่ะ รูปลักษณ์รูปโฉมสวยงามทันสมัยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในก็ดูหรูหรามากๆเลยค่ะ เบาะหนังด้วยนะคะเนี่ย แถมล้ออัลลอยด้วยค่ะ ส่วนบริเวณด้านหลังก็เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เอกลักษณ์ของ Toyota YARIS Hatchback คันนี้เลย น่ารักไม่ไหวแล้วว่าใครได้นั่งคันนี้ก็ดูดีไปหมดเลยจ้า ราคาไม่แพงแต่ดูแล้วสวยแพงมากๆเลยนะคะ เองก็เป็นเจ้าของได้นะคะ
สำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถนะคะที่สมรรถนะดีแต่ราคาไม่แรงนะคะ ก็แนะนำรุ่นเมื่อสักครู่เลยค่ะ Toyota YARIS นะคะ รุ่นเมื่อกี้นะคะจะเป็นรุ่น 1.2 Sport นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยก็แค่ เท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากจะใช้เงื่อนไขแบบฟรีดาวน์ค่ะฟรี 90 วันนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ ยังไงก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ